ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานเคแดงนะครับ ได้ลงพื้นที่แปลงฟักทองนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านปราสาททองนะครับตำบลเมืองฝ้ายอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็เข้ามาติดตามหลังการฉีดพ่นนะครับในชุดคู่ดกนะครับบวกไวโทนิกยังไงเดี๋ยวผมให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนครับ
ผมชื่อนายประสิทธิ์เชษฐ์รำครับ
พ่อประสิทธิ์นะครับก็วันนั้นเราเจอกันนะครับวัน เดือนที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเดือนที่แล้วผมก็จะเข้ามาแนะนำชุดคู่ดกนะครับบวกไวโทนิก นะครับฉีดในฟักทองนะครับพ่อประสิทธิ์ครับวันนั้นเราฉีดประมาณฟักทองกี่วันครับ
ประมาณสิบสองสิบสามวันนี่เลยครับ
อ่าแล้วหลังการฉีดพ่นเนี่ยเป็นไงบ้างครับพ่อ
เขียวดีจะโตไว
ครับ ฉีดไปทั้งหมดกี่รอบครับ
สองรอบ
สองรอบพอฉีดไปทั้งหมดได้ห่างกันกี่วันครับ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหรือสิบสิบเจ็ดถึงสิบวันเนาะ
ครับ
เนาะ อ่าลักษณะที่พ่อเห็นและที่แตกต่างเลยสำหรับฟักทองครับเป็นไงบ้าง ที่ที่แบบว่าฉีดไปปั๊บ แล้วมันรู้สึกแตกต่างแปลกต่างเงี้ยครับ
มันก็เขียวผิดหูผิดตานะครับ
ยอดเดินดีไหมพ่อ
ครับ
ยอดเดินดีเนาะ
ครับ
อ่าพ่อฉีดตรงไหนบ้างครับ
ฉีดทั้งแปลงนี่นะครับ
อ่าแปลงนี้จะฉีดทั้งแปลงเลยนะครับ ประมาณกี่ไร่นะพ่อเนี่ย
หกไร่
หกไร่นะครับตัวนี้จะใช้ชุดคู่ดกนะครับฉีดตั้งแต่ ระยะวันนั้นฟักทองประมาณกี่วันพ่อ
สิบสองสิบสามวัน
สิบสองสิบสามวันเนาะที่ที่ที่เราฉีดกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบ
สองวัน
ห้าสิบสองวันนะครับก็ติดลูกแล้วนะครับ นี่ครับหลังการฉีดก็ลักษณะใบสมบูรณ์ครับการเดินยอด การ โตสม่ำเสมอครับ อ่านี่ อ่านี่ติดลูกแล้วนะครับ เพราะสิครับสำหรับชุดคู่ดกบวกไวโทนิกในฟักทองเนี่ย ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ผ่านเนาะ
ครับ
ครับชุดนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ
ร้านเจ๊ผา
เจฐานหนองหงการเกษตรนะครับในอำเภอหนองหงนะครับ
ผาหนองการเกษตร
อ่าวันนี้ก็ไม่รบกวนคุณพ่อประสิทธิ์แล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ